เอาอยังเอาอยังโอเคได้5 4 3มอนโดรักโพสต์ลบลืมภาพยนตร์เรื่องที่12ของเมดเดียวนะครับชูเกียรติศวีร,รคกุณ <c oughs> พุ่มกับอันเป็นที่รักของทุกท่านนะ <c oughs> <c oughs> เหมือนเดิมเนาะแล้วก็พร้อมกับทีมนักแสดงอันเป็นที่รักของประชาชนชาวไทยมาโดยตลอดนะครับก็ได้มาร่วมกันทำหนังโรแมนติกดรามา่าไซไฟโคอมเมดี้ขยี้ทุกอารมณ์ พร้อมกันนะฮะทั่วประเทศวันที่10สิงหาคมนี้อยากใส่ความเปนไซไฟไวมม้ในแบบเรื่องหนังรักมากเ,เออมันจริงๆไซไฟ,ยฟยอยู่กับตัวเรามาตลอดอยู่แล,ว,ว,าาล,ออแลวไอที่เราถือถือกันอยู่เนี่ยโซเชียลม,มีเดียอะไรที่พวกคุณทำทำอยู่กันเนี่ยทุกคนก็ขึ้นอยู่กับวิทยาศาสตร์กันอยู่แล้วเนาะเออเราก็เลยคิดว่าจริงๆอ่ะมันมีผลต่อต่อชีวิตเราค่อนข้างเยอะก็เลยเอามาลองเบลนด์ดูกับแนวหนังแบบโรแมนติกดูปรากฏว่าก็ น่าสนใจนะถ้าเกิดวิทยาศาสตร์กับความรักมันมาเจอกันแล้วมันจะเป็นยังไงครับ,รบตัวนสนใจอเรื่องเราบ้างครับคนรับเรื่องนี้ครับก็ดีใจค่ะที่ได้ร่วมง,งานกับพี่มาเดี่ยวเพราะว่าเหมือนถ้าใครที่เรียนภาพยนต์พี่มาเดี่ยวแทบจะเป็นแบบรบรมปราชญา์นกพุ่มกลับเลยแล้วก็วรู้สึกว่าถ้าวันจีงอาจารย์จะชอบสอนอะไรอย่าง<อ>ี้แล้วก็ถ้าวันหนึ่งมีโอกาสเราก็เหมือนแบบอยากมาร่วมงานกับว่าคนที่แบบ เป็นเหมือนอาจารย์รุ่นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบว่าเพิ่อมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ก็รู้สึกว่าเออดีใจที่ได้นไม่รู้ได้มาร่วมง,งานแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสหังคนเขาก็เป็นคนที่สร้างพลอยมาจากโารซีซ่นก็ไม่แปลกใจก็คือแค่สหัองค์รวเราก็รับแล้วดีที่จร้างมันต้องเล่นกับกับแอปพลิเคชันหรือมีนมองไม่ไม่ได้มองไม่เห็นนะครับมันต้องมาสร้างทีละการยังไงเนี่ยครับค่ะก็จริงๆมันก็เป็นความอีกหนึ่งความยากของการที่ต้องเล่นกับ,กบแบบ CG AI อ,อะ,ะไ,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 ไนนะะรอย่างเง,งี้ยค่ะแต่ด้วยความที่ว่าเราคุยกันค่อนข้างที่จะ ทำให้เราต้องแบบเออความเข้าใจเห็นภาพที่เหมือนกันใช่ค่ะนะครับครับเชิญเลยครับคุณเกตครับมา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 จริงๆเลยโอ้โหมันก็เด่นไปนิดนึงครับครับผมก็ผมเล่นสมุพนนะครับรลบบทเป็นดอมครับจริงๆแล้วเรื่องนี้ก็จะมีทำอะไรอ่ะขอบคุณครับผมก็ระบบทเป็นดอมครับก็จะเป็นคนง่ายๆสบายๆครับก็จะเป็น แฟนเก็บของพี่หวานั่นเองนะครับก็คือเขาเปิดช่องสวดไปไหนแล้วก็ไม่สามารถเปิดตัวได้แล้วก็พอผมเรียนจบอยากจะลงหลักปักฐานมีครอบครัวแต่ก็ไม่สามารถแต่งงานได้ก็เพราะว่าแฟนของผมม่ยังไม่พร้อมที่จะแต่งได้ได้พานหัวแล้วนะเกรดพอเป็นแฟนเก็บไม่เอาสิครับโอเค สิ่งที่ท้าทายของผมในเรื่องนี้แหละครับผมว่าวันท้าทายตรงที่ด้วยตัวดอมมันจะมีความที่ดูแลเอาใจใส่คนรอบข้างคล้ายๆกับตัวที่เวลาผมอยู่กับคนที่บ้านอะไรอยู่แล้วครับผมก็เลยรู้สึกว่าจะทํายังไงให้มันดูแตกต่างออกไปด้วยแล้วก็การที่จะต้องเล่นยังไงให้มันรู้สึกว่าคนดูรู้เพราะว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่จะ ไม่ค่อยพูดออกไปครับจะมีความรู้สึกที่จะเก็บไว้ข้างในมากกว่าครับอาการมีครับผมมากกว่าลมกับลมเซนเตอร์ครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงครับเล่นใช่เออเล่นเป็นหนุ่มผู้พัฒนาครับผมผู้พัฒนามีบอดแล้วก็มอนโดด้วยฮะก็แอบรักเขาแอบชอบเขาแต่ว่าเด็กๆเรามันอาจจะแบบไม่อยู่ในสายตาอะไรเงี้ยครับก็เลยใช้ AI เป็นเครื่องปลอกอารมณ์ จนได้พัฒนาเทคโนโลยีดีๆครับผมส่วนเรื่องนี้ขอย้อนไปนิดน,นึงครับโดนพี่มาเดียวหลอกมาครับ <c oughs> พี่มาเดียวบอกว่าหนังรักวัยรุ่นถ่ายในกรุงเทพครับผม <c oughs> โลหลักล่อไปอยู่พัทยา <c oughs> ชลบดรีศิร,รชาช <c oughs> ิร,รชาิาศิลิร,รชารรชาฮะ <c oughs> แล้วก็ไม่ใช่หนังรักธรรมดาเลยเพราะว่ามันแบบประเด็นมันหนักมากๆแล้วก็วิชวลมันก็แบบเต็มอิ่มมากๆเลยครับที่กล่าวว่าใส่ฝ่าในในหนังรักนะครับใช่ ตอนแรกก็ตื่นเต้นนะว่าอุ้ยพี่ม่เดี๋ยวจะทํามือถือเรื่องแสงรถบินได้หรือว่าแบบมีแบบหุ่นยนต์ออกมาหรือเปล่า<ะ>แต่สุดท้ายแล้วเรามาทําความเข้าใจร่วมกันเนาะแล้วก็ไซไฟจริงๆมันคือสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา AI มันคือสิ่งที่เราพบเจอแล้วและมันกาลังจะพัฒนาขึ้นไปอีกฉะนั้นมันผมว่ามันไม่ใช่เรื่องอนาคตแล้วแหละมันเป็นเรื่องที่อยู่ในปัจจุบันแล้วก็เราจะดิวกับมันยังไงเราจะใช้ชีวิตกับมันยังไงแล้วก็เราจะมองเขาในแง่มุมไหนบ้างซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้หละคงพาไปสํารวจเทคโนโลยีต่างๆ พาไปสำรวจแก่นความเป็นมนุษย์กับเทคโนโลยีในแต่ละเจนด้วยครับผมคุณพี่ครับครับสิ่ปีสิ่ปีจากจากไหนต้องถามว่าต้องนับจากไหนอุ้ยหลายปีแล้วเหมือนกันครับก็ก็สนุกพอเป็นพี่มาเดิยวก็ไม่ถามเราว่าเล่นเป็นอะไรโอเคได้มาอะไรอย่างเงี้ยบทบาทละครับใช่ก็ในเรื่องรับบทเป็นเฮียไดครับเฮียไดก็คือจะเป็นลูกชายคนโตของบ้านบ้านทางฝั่งดอม ครับผมแล้วก็คือเขาก็จะมีทางเลือกชีวิตของเขาเองเนาะแล้วก็ทีนี้มันก็เลยจะค่อนข้างขัดกับที่บ้านแต่ว่าในขณะเดียวกันกับที่เราอยากจะออกจากออกจากครอบครัวนี้เป็นมีครอบครัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังอดห่วงน้องไม่ได้อดห่วงแม่อดห่วงอากงไม่ได้อะไรครับก็เลยยุกยึกยักยักไปมาอยู่อย่างนั้นรครอร์คือหกคุ่นหรือว่าโอ้โหเฟียสเรียกว่า ไปดูแล้วตัดออกมาเป็นมีมได้ต้องต้องคอสมิไไนนมกอะไรน่ะจริงๆไม่ครับก็คืออาจจะไม่อาจจะไม่ได้เล่นนานแต่ว่าก็ยังคลุกคลีอยู่กับอยู่กับตรงนี้อะไร <c oughs> เล่นละครทุกวนัน ละครวันละครชีวิตใช่ใส่หน้ากากละครชีวิตอยู่ทุกวันใช่ประมาณนั้นครับก็ก็เลยรู้สึกว่าพอเป็นยิ่งเป็นการร่วมงานกับพี่มาเดี่ยวแล้วเนี่ยก็คือเหมือนซีก็เหมือนมาเล่นทุกวันเออเหมือนว่าเหมือนมาเล่นวิ่งเล่นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ความท้าทายก็คือมันมันมีมันมีหลักรสชาติเนาะบางทีเราก็ต้องบอกว่าด่าน้องเขาจนกราดด่ากราดด่าก็เป็นการกราดด่าแล้วก็ยังต้องแบบว่าเล่นคือในเรื่องด้วยความที่พอมัน มันมีไหยนะหลายอย่างในเรื่องเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าคนดูจะต้องรู้สึกว่ามันมันสนุกอ่ะมันตลกอ่ะแต่เราต้องจริงจังกับมันอะไรเงี้ยก็เป็นความท้าทายอภิณนนะครับเสริมหนึ่ครับนี่คือเป็นตัวชีวิตอวนาเคยผ่านภูกระับมาหลายเสียบคงแล้วไม่เคยเหนื่อยอะไรเท่านี้เราดว่าฉากเยี่ยวศึกประเทศแต่ว่ากูเล่นดีกว่าเก่าไหม ก็ไม่รู้ล่ะการเตอร์จะเขถ่ายอยู่ด้านน่ะถ่ายเพื่อเออกลับไปเอาเทปแรกไม่จริงไม่จริงในเรียนเขายอมรับว่าเขางานเขาละเอียดอ่อนมากเพียนนิดเดียวไม่ได้ต้องให้เป๊ะเวอร์เป๊ะเวอร์ครับพี่ต้องนี่สั่งนิดนึงครับพี่ต้องแบบรับบทเป็นอะไรยังครับตรองนี้เป็นเช่นนี้พี่ตงรับบทเป็นหมุยหลีหมุยหลีก็คือเป็นเป็นสปายจีนนะคะที่แต่งเข้ามาในครอบครัวคนจีน ซึ่งก็คือมีคุณพ่อสามีแต่ว่าตัวสามีเราเนี่ยก็คือเสียชีวิตไปแล้วเราก็ต้องดูแลทั้งพ่อสามีแล้วก็ลูกชายสองคนรวมถึงกิจการที่สืบต่อกันมาของสามีด้วยนะคะและ้วในุกคนแบบคาดหวังว่าพารมแบบซีดแล้วลมต้องมาเต็มเหมหมายถึงว่าคนคาดหวังใช,ใช่ไหมอ๋อไม, <c oughs> ไม่คือต้องบอกว่า เราเป็นคนยุคที่เป็นยุคกลางนะคะที่เชื่อมต่อระหว่างยุคที่จะยึดมั่นในขนบธรรมเนียมจารีดประเพณขีของในแต่ละวัฒนธรรมอย่างครอบคนนี้จะเป็นวัฒนธรรมจีนรุ่นที่ยึดถือขนบมากๆก็คือรุ่นของอากงอามา่นะคะเราเนี่ยเป็นรุ่นกลางแล้วก็มีรุ่นใหม่ก็คือรุ่นลูกของเราเราจะเป็นรุ่นที่อยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะมีความรู้สึกอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นปโกรธไม่พอใจหรือว่าออชอบอะไรมากๆหรือใดๆก็ตามเนี่ยคนรุ่นนี้ที่ยังต้องอยู่ระหว่างรุ่นที่ยึดมั่นในขนบกับยุคปัจจุบันเนี่ยคุณคิดว่าเขาจะมีปฏิกิริยายอย่างไรคะคุณคิดว่ายังไง ยังไม่ตอบพี่เลยลอะน้องไม่ได้ฟังดิพี่พี่บ <l ap> อกโอเคไม่เป็นไร <l ap> พี่จะบอกให้ว่าคนยุคนี้เขาก็เลือกที่จะเลือกที่จะเก็บไว้กับตัว <l ap> นะคะอาจจะแสดงออกบ้างเล็กน้อยแต่ไม่ได้แสดงออกอย่างเต็มที่ไม่ไม่เหมือนคนรุ่นใหม่ที่เขาเออพร้อมที่จะอุยคิดอะไรออกเลยทันทีอะไรแบบนี้จร, ng, จร ng, whereas, ิงๆใที่เนยเรื่องนี้เขจะได้รับอะไรกับไป ตั้งแต่วันแรกที่มมเดียวโทรหาพี่นะคะพี่เองก็คือมมเดียวเป็นรุ่นน้องซีมแบนเราจะมีมีความสนิทกันอยู่แล้วนะคะสิ่งที่มมเดียวอธิบายว่าทําไมถึงทําเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็ทาไมถึงอยากให้พี่ตรงมา,มาเล่นก็เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ทั้งในแง่ของมนุษย์ด้วยกันเองแล้วก็ความสัมพันธ์กับมนุษย์กับสิ่งที่อยู่รอบตัว ก่อนหน้านี้มนุษย์มีความสัมพันธ์กับธรรมชาติมากมากใช่ไหมคะพอยุคสมัยโลกมันเปลี่ยนไปมีวิวัฒนาการทางอวิยาศาสตร์มากขึ้นเนี่ยมนุษย์ก็จะมีความสัมพันธ์กับเทคโนโลยีมากขึ้นเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างคนเจเนอเรชั่นก่อนเรากับคนยุคนี้แล้วก็คนยุคนี้ไปกับคนรุ่นใหม่มันเป็นอย่างไรแล้วคนยุค ก่อนเนี่ยถ้าจะปฏิเสธเทคโนโลยีโดยสิ้นเชิงเลยไม่มีความสัมพันธ์กับเทคโนโลยีเลยเนี่ยอยู่ได้ไหมไม่ได้ถูกไหมคะแล้วก็คนรุ่นนี้ถ้าเขาจะสัมพันธ์แต่กับเทคโนโลยีอยู่24ชั่วโมงในชีวิตของเขาแล้วไม่สัมพันธ์กับมนุษย์จริงๆเหมือนที่คนรุ่นก่อนอะ่ะเขาให้ความสาคัญเขาจะอยู่ได้ไหมก็ต้องไปดูว่าตัวยี่ห้นในเรื่องอะ่ะเขาอยู่ได้ไหมเขามีปัญหาอะไร ะะซึ่งทุกอย่างม,ม,มันจะบอกมาอยู่ในเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ว่าเราจะปรับตัวเองให้อยู่ในโลกที่มันเปลี่ยนไปมากๆนี้ได้อย่างไรเพราะปฏิเสธไม่ได้ว่าท้ายที่สุดมนุษย์เป็นสัตว์สังคมเราต้องอยู่ด้วยกัน,นะคะ่ะจะอยู่แบบไหนอยู่เฉพาะในโลกเสมือนหรือว่าแบ่งเวลาไปพบกับมนุษย์จริงๆบ้างหรือว่าอยู่แต่กับมนุษย์จริงๆยังอยู ความทรงจำในอดีตกับมนุษย์จริงๆโดยที่ไม่ได้ดูเลยว่าโอ้ปัจจุบันนี้มัน,มนเป็นยังไงค่ะเพราะฉะนั้นว่าด้วยเรื่องความสัมพันธ์อัดแน่นครับอัดนเอกสาร,สารที่ว่าจฝากไหยครับฝากเลยเนาะ <laughs> เออมาฝากด้วยนะครับผมก็ภาพ,พยนตร์เรื่องมอนโดรักโพสลบลืมนะครับ วันที่10สิงหาคมทุกโงรงภาพยะนตร์ทั่วประเทศพร้อมกันช่วยไปดูกันนะครับอุดหนุนพวกเราทำหนังไทยดีๆมาให้ดูแล้วเราก็ภูมิใจในงานชิน้นนี้มากๆฝากทุกคนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับอินเสิร์ตใช่ไหมคือแบบเฮ้ยแกมันแบบเอ้ยดีมากเลยอรเดุรลเลยคุณพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็สบายดีสบายโ okay อเคยังโอเคขึ้นหน่อยเดียว